โอเคเอาล่ะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ใน roblox map Toilet tower Defense กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ Toilet tower Defense อัปเดตที่ เจ็ดสิบสอง part ที่ สอง นั่นเองนะครับทุกคน ก็อยู่ด้านซ้ายมือเราเลยนะครับสำหรับ episode ที่ เจ็ดสิบสอง part สองนะครับ ก็ สำหรับ episode นี้นะครับได้ทำการเพิ่ม unit ใหม่กับเจ้าบอสใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็เพิ่ม อะไรต่างๆ มากมายเข้ามาด้วยนะครับ ก็สำหรับเจ้า unit ใหม่นะครับ ก็จะเป็นเจ้า Astro Upgrade Titan Camera Man นะครับหรือว่า Titan Camera Man ร่างพิการนั่นเองนะครับ ก็จะเหมือนเจ้า Saw Camera Man กับ Toxic Camera Man ร่างก่อนหน้านี้เลยนะครับ แต่ว่านี้จะเป็นร่างใหม่นะครับ ซึ่งได้แขนของ Astro นะครับตามเนื้อเรื่องเลยนะครับผม นี่ซึ่งพี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไปซื้อมา ก็ตอนนี้นะครับในตลาดเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ถ้าที่จะซื้อนะครับรอราคามันตกก่อนก็ได้นะจะซื้อมาใช้นะครับผม ก็เท่าที่พี่ดู rate กับปั๊บข้างล่างแล้วเนี่ยค่อนข้างดีอยู่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปลองรีวิวกัน โอเคเงินครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วางเจ้าไททันพิการเลยแล้วกันฟึบ โอเคโมเดลกับทุกอย่างนะครับเหมือนไอ้ไททันก่อนหน้านี้เลย <laughs> ไม่ไม่เปลี่ยนโมเดลเลยนะครับโอเคระวางก่อนเลยนะครับฟึบ โอเคเหมือน อันนี้ที่วางยังไม่ได้อัพนะผมมีสองวงเนาะเท่าที่พี่เห็นนะพื้นมันเรียบนะเออมันมีสองวงนะวงแรกน่าจะเป็นไอ้ลำแสงนะครับแต่ลำแสงจากแกนกลางมันเนาะวงที่สองเหมือนจะเป็นเออแขนจากกลออติมัสไพรนะครับผมซึ่งน่าจะปล่อยกระกระสุนที่มันเป็นระเบิดออกไปนะครับก็จะเหมือนเจ้าสไตเดอร์คาเมล่าก่อนหน้านี้เลยนะครับที่พี่บอกเลยว่าเสียงแม่งดังเหมือนกันเลยนะครับโอเคเราอัพขั้นแรกไปนะครับ เมื่อกี้ลืมดูนะครับว่าใช้เงินเท่าไหร่น่าจะประมาณสามพันห้านะผมเมื่อกี้นะพี่ลืมดูขั้นแรกในการอัปเกรดนะแต่ถ้าพี่เห็นนะน่าจะใช้ประมาณสามพันห้าเนาะโอเค ขอแป๊บหนึ่ง โอเคแป๊บหนึ่งขอวางมิวอิงอาบายอาบายก่อนพี่ว่ามันเริ่มหลุดแล้ว โอเคมาเอาใหม่นะครับ โอเคมา โอเคมาเอาใหม่ครับขั้นแรกนะผมใช้เงินอัปเกรดสามพันห้านะบวก damage หกร้อยห้าสิบบวกระยะสิบบวกลด cooldown ศูนย์จุดห้านะผมโอเค โอเคนะครับผมขั้นต่อมาเลยแล้วกันนะมอนเริ่มหลุดแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอัพ สี่พันห้าร้อย นะบวก damage หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกระยะอีกห้านะผมอัพไปเลยนะฟึบ โอเค แม่งปล่อยมือเร็วๆจิงโจ้เลย โอเคนะทุกคนแขนจักรกลมันเนี่ยเริ่มปล่อยค่อนข้างเร็วแล้วปล่อยแบบเร็วจัดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราขอทำการวางดีเจลิกโลนะผมวางไว้ข้างๆมันให้มัน buff นะผม โอเค อัพมาเลยนะครับสำหรับดีเจลิกโลเรานะครับโอเคอัพตันละ โอเคนะครับทุกคนก็ที่จะบอกว่าไททันเชี่ยนี้นะครับเสียงมันโคตรดังเลยนะครับโอ้โหไอ้ที่ดังกว่าคาเมล่าสไลเดอร์ตัวก่อนซะอีกก็โอเคนะครับขั้นต่อไปนะครับผมอัพ เจ็ดพันห้าร้อย นะบวก damage อีก สองพันแปดร้อย บวกระยะอีกห้านะผมโอเคอัพมาเลยฟึบ เหมือนท่ายืนจะเปลี่ยนไปนะเหมือนท่ายืนมันจะโค้งตัวลงนะครับ ส่วนท่าตีแบบทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยไม่มีคุยอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ โอเคนะทุกคน มันยังมีสองวงเหมือนเดิมนะแต่ว่าการโจมตีมันเปลี่ยนไปนะครับจากที่มันปล่อยแค่แกนกลางมันปล่อยแกนกลางกับเออไอ้เหี้ยอะไรวะตรงหัวมันนะครับที่มันเป็นหน้ากล้องวงจรปิดอะนั่นแหละประมาณนั้นเลยนะครับผมโอเคเอาขั้นต่อไปนะครับ ค่าอัพอยู่ที่หมื่นหนึ่งนะครับบวก damage อีกสองพันห้าบวกระยะอีกห้านะบวกระยะค่อนข้างโหดเลยนะตัวนี้อัพไปเลยนะครับปึ๊บ โอเคส่วนสำหรับหน้าตากับทุกอย่างก็ไม่น่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะพี่คิดว่ามันเหมือนในรูปแล้ว ไหนดูซิผ่านเป้า โอเคชิลนะครับโอเคเอามาอัพขั้นต่อไปกันดีกว่านะครับอ่ะครับก็อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันนะครับผมบวกระยะอีกสิบบวก damage อีกสามพันหกแล้วก็มี toilet slow เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็บวกเอ่อการไอปล่อยกระสุนมือมันเนี่ยอีกสิบเปอร์เซ็นต์บวกอีกสิบนะครับผมสิบเปอร์เซ็นต์อะไรล่ะ บวกอีกสิบนะครับน่าจะแรงขึ้นนะกดอัพมาเลยฟึบ นี่โอเคนะครับเหมือนมันจะปล่อยจากมือนะที่มันจะแรกมันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับตอนนี้มันปล่อยเป็นสีม่วงกับสีเหลืองนะครับตอนนี้แม่งก็ปล่อยเร็วแบบเร็วจัดเลยนะครับแล้วก็ วงแล้วก็นะผมโอ้โหเสียงตึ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 งโอ โอเคนะครับทุกคนก็มันเนี่ยเริ่มการเพิ่มการยิงตรงไหล่มานะครับเป็นการยิงเขาเรียกว่าอะไรยิงเลเซอร์ตรงไหล่นะครับผม แล้วก็แขนเนี่ยหมุนรัวๆเลยนะครับผมแม่งแขนแม่งหมุนรัวๆเลยนะครับแต่ว่าดีอยู่นะครับก็ คือถ้าสมมุติตัวที่นี่นะครับมันมี slow เนี่ยคือมันมี slow เห็นไหมทุกคนก็คือมันปล่อยแขนออกไปแล้วมันน่าจะ slow นะพี่จะบอกว่ามันดีนะเพราะว่ามันทั้งระเบิดทั้ง slow นะครับคือมันดีแบบดีมากเลยนะครับตัวนี้ทุกคนครับตัวเนี้ยแม่งโคตรดีเว้ยทุกคนอย่าลืมไปลองหามาใช้นะครับคือมันตีติด slow นะครับแล้วมันตีระเบิดด้วยเว้ยเออแม่งโคตรดีแถมระยะแม่งกว้างแทบจะครอบทั้ง map อยู่แล้วนี่คือพี่ไม่ใช้ตัว buff นะใช้แค่เจ้า ดี เจ ที วี Liglo นะผมทุกคนก็รอราคามันตกก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยไปหาซื้อกันมานะครับตัวดีๆอย่างนี้ใครก็ชอบนะครับรอราคาตกยิ่งชอบใหญ่เลยนะครับโอ้โห บันเทิงล่ะทีนี้ พี่ว่าตัวนี้นะครับพูดจริงๆนะตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเอาไปลง Endless Mode มากๆเลยนะเพราะมันตีระเบิดแล้วก็ตีสึก slow ด้วยนะแต่พี่ยังไม่แน่ใจว่าเขาบอทเขาเอาไปลงกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยว อาจจะลองเอาไปลงดูนะพี่เนี่ยโอเคตอนนี้ก็ยังชิวๆอยู่นะตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณสี่หมื่นแล้วขอวางอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับ โอเคไปแล้วก็อัพเลยนะครับ ใช้เงินอัพไม่เยอะมากนะครับ อัพอยู่ที่หกขั้นนะแล้วก็ใช้เงินอัพเนี่ยไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนไอตัวก่อนหน้านี้นะครับที่อัพ ขั้นถูกๆนะครับแล้วขั้นท้ายแม่งแพงพุ่งไปแพงเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับสำหรับพี่นะรวมๆกันแล้วถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคดีนะครับพี่วางสองตัวก็แทบจะแบก Nightmare ได้แล้วนะครับเรียกว่าสุดยอดเลย เสียงโคตรดังโอ้โห ทุกคนคือพี่เนี่ยไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้เลยนะครับเสียงมันโคตรดังเลยนะครับคือพี่ไปเนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่ปรับเสียงไว้ห้าขีดนะแล้วก็ปรับมาเหลือขีดเดียวเออเพราะเสียงแม่งดังเกินแล้วพอพี่ปรับขีดเดียวตอนนั้นเมื่อกี้แม่งไม่ได้ยินอีกโคตรบูดเลยนะครับทุกคนแม่ง เครียดเอเชี่ยนี่แม่งเสียงโคตรดังโอเค เอามาฟึบตอนนี้ก็ตันทั้งหมดสามตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยิงแบบเร็วมากเลยนะครับ เอ้ยแม่งถือแขนให้เป็นปืนกลนะครับทุกคน โอเค ผมคิดว่าน่าจะชนะอยู่แล้วนะครับก็ขอวางเจ้า มิวอิงไอบายไอบายหน่อยแล้วกันนะไว้ตันเล่นๆนะครับ โอเค อัพตันมาเน้นกวนนะครับผม ก็เจ้า Titan Cameraman เนี่ยได้รับ buff จากดีเจนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ย damage มันอยู่ที่หมื่นสี่หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยนะ แต่พอ buff ไปเนี่ยบวก damage เป็นหมื่นสี่เลยนะครับ ถือว่าโคตรโหดเลยนะครับ ก็แล้ว cooldown จาก ศูนย์จุดสอง เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก เรียกว่าตีเร็วเป็นแบบปืนกลเลยนะครับ เนี่ยทุกคนดูแขนมันดิ ยิงตึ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 งแม่งตีเร็วกว่าปืนกลนี้ โอเค ตอนนี้ก็เป็น wave ที่ห้าสิบแล้วนะครับ ก็พี่ยังไม่เห็นเจ้า ไอ้ G-Man ตัวใหม่กับไอ้บอสใหม่นะ พี่ไม่รู้ว่าใน wave ที่ห้าสิบนี้มีเปล่านะครับ หรือว่ามันอยู่ใน Elite Mode ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้คือพี่ปิดเสียงเกมไปแล้วนะครับ เพราะว่าเสียงเกมเนี่ยมันโคตรดังเลยนะครับไอ้พี่วางไอ้ไททันตัวเนี้ยสามสี่ตัวเนี่ย คือเสียงแม่งดังกว่าไอ้คาเบล่าสไตเดอร์ตัวก่อนอีกนะครับ โอเค มันไม่มีนะสำหรับบอสตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวว่างๆเราค่อยไปหากันแล้วกันในคลิปนี้ก็มารีวิวเจ้าอัปเกรด Astro Titan Camera ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค เรียบร้อยวอนกับล็อบบี้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Astro Upgrade Titan Camera Man หรือที่เราเรียกกันว่า Upgrade Titan Camera Man พิการนั่นเองนะโหเรียกเสียชื่อเลยพี่ใหญ่กู โอเคนะครับทุกคนก็ทุกคนลองมาหาใช้ดูนะสำหรับเจ้า Astro Upgrade Titan Camera นะครับรอราคาตกก่อนก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ ไม่รู้จะโดน nerf หรือเปล่าแต่คิดว่าสมดุลแล้วนะครับ ก็ไม่โดน nerf หรอกมั้งดูเจ้ามิวอิงนี่ดิ <laughs> ยังไม่โดนเลย โอเคนะผม โอเคแล้วเจอกันใหม่ไปละครับ bye อย่าลืม อย่าลืมเป็นออ t ติมัสไพรแบบพี่เขาด้วยนะครับผมมัวฮ่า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 